สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจ้งข่าวด่วนอัปเดตล่าสุดว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท จะโอนวันไหน ซึ่งอัปเดตจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ล่าสุดดังต่อไปนี้นะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านที่รอคอยเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวล่าสุดกันนะครับ เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท หรือเงินช่วยเหลือชาวนาตามที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกไว้ว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการบริหาร และการจัดการข้าวแห่งชาติ หรือนปข.เสนอมาตรการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 เป็นวงเงิน 5.6 หมื่นล้านบาท โดยมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป้าหมาย 4.68 ล้านครัวเรือน ที่ผ่านมาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2566/67 กับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว โดยจะให้เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท กับเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาท สามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาผ่านบัญชีเกษตรกรโดยตรงได้เร็วที่สุด เมื่อวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ถ้าช้าสุดก็ไม่เกิน 1 เดือนและไม่เกินสิ้นปีนี้ และมีรายงานข่าวว่าธกส.จะมีการประชุมผู้บริหารในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 เพื่อสรุปการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละ 20,000 บาท คาดว่าโอนเป็นจำนวน 5 รอบ เริ่มโอนงวดแรก 27 พฤศจิกายน 2566 เริ่มจากภาคอีสานก่อนเป็นรอบแรก